สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอน 10 โมงเช้านะครับ ตัว N แดงๆขึ้นแล้วนะ มีเพิ่มโอกาสอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นคู่อะไรนะครับ คือวันนี้ผมเปิดแน่นอนนะครับ 900 ruby นะ แล้วก็จะครบ 2,100 ruby นะครับ ได้เปิดกล่องการันตี 1 รอบ ID หลักของผมนะครับ อยากได้ริวนะครับกับเบลอ่ะผมอยากได้ 2 ตัวนี้นะริวกับเบลนะครับ ถ้าได้จะปั้น max ทั้งคู่นะครับ โอเคโหยเพิ่มโอกาสเบลแน่นอนเลยเนี่ย เพิ่มออกมาเป็นแบบนี้นะคลิปทำให้ดูแล้วนะครับว่า Ultra นะครับมี bug อยู่นะครับตีกิลเลตไม่เข้านะ ยังมีคนมีความคิดแบบนี้อยู่นะ บอกว่าร่าง Ultra damage มันแรงไม่พอมันก็เลยตีไม่เข้ามันเป็น bug ครับ ตัวก่อนๆเคยมีอยู่เหมือนกันนะ ที่เป็นแบบนี้นะครับ damage มันไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ มันเป็น bug อ่ะเพิ่มโอกาสเป็นเบลกับเวล อ่ะก็ยังโอเคหน่อยครับ เพราะว่า ID หลักผมก็อยากได้เบลนะ คือเบลเนี่ย skill 2นะครับ damage ทะลุ stun เนี่ยมันออกน้อยครับ ก็ต้องให้มันออกมาเยอะๆสักนิดนึงนะ ไปดูคลิปทดสอบดีกว่าเมื่อวานนะครับ Hyper Max ครับตัวเบลเนี่ยก็เรียกได้ว่าการใช้งานดีขึ้นมานิดนึงนะ แต่ก็ไม่เหมาะนะครับที่จะเอามาเป็นแบบผู้นำทีมตัวแรกๆ เอามาแบกทีมอันนี้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ร่วมกับทีมรอบข้างที่ดี ส่วนตัวเวลนะครับ ตัวเวลเนี่ย status นะครับในส่วนของพลังโจมตีกับพลังชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะ แต่ผมบอกไปแล้วว่าไอ้สูงๆแบบเนี้ยมันใช่ว่าจะใช้ดี เทียบง่ายๆกับมูนเบสบอลนะครับพลังโจมตีกายเดิมนะครับกับพลังชีวิตเดิมสูงมากนะครับ แต่ว่าไป battle กับใครเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับ แต่ว่า ตัวของ Moon Baseball เนี่ยมันยังมีดีที่ skill buff ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ความสามารถ hyper ที่ดีนะครับ แต่ตัวเวลเนี่ย skill คือมันไม่ค่อยมีอะไรเลยอะผมไม่ชอบ Ranger ที่จะแบบว่าเอามาถึกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ติดความสามารถนะ ผมยังไม่ค่อยชอบมากนักนะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดได้ยังถือว่าโอเคนะ อ่ะรอบนี้ถือว่ายังไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ตัวผมไม่เปิดครับ ผมแนะนำได้แค่ว่าเก็บนะครับ จริงๆเนี่ย ruby เนี่ยเก็บได้ก็ดี มีเซอร์ไพรส์แน่นอน แต่เดี๋ยวรออีกสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวผมค่อยมาพูดคุยกันนะ เอาวันนี้เปิดกันดีกว่านะครับ2รอบไอ้3นี่เปิด900 ruby นะครับ ผมก็จะได้ การันตีนะครับ อ่ะตู้เพิ่มโอกาส โอเค ถูกตู้นะ อ่ะมาลุ้นกันครับ danmachi 3ยกเลิกมัน3ที คือไม่เปิดต่อแล้วนะครับ ID หลักผมเปิดแค่นี้จบแล้วนะครับ ส่วน ID รองครับ ก็ไม่เปิดแล้ว ผมคิดว่าไม่เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวมีอ่ะผมบอกว่าเดี๋ยวมีเก็บไว้ดีกว่านะ โอ้โห8ดาวออกเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหทักปุ๊บ7ดาวออกเลยนะครับขอเถอะนะ2ตัวเท่านั้นที่เราต้องการนะครับ ริวกับเบลนะครับผมอยากได้นะครับเบลเพิ่มโอกาสขอเบลติดมาแล้วก็ไปเปิดการันตีเนี่ยขอเป็นริวได้ไหม นี่ไงตัว เกลือนะครับในกาชานะครับโอ้โหเจ้าบลูมูนนะ โอ้โห ขอเถอะนะผมไม่อยากไปลุ้นในการันตีอย่างเดียวนะครับคือมันจะเสียวไปนะขอให้แบบออกใน900รูบี้นี่ก่อนได้ไหม โอ้โห หนักมากแล้วเนี่ยผมว่านะไอดีหลักของผมเนี่ย อ่ะรอบที่2คือขอติดมาสักหน่อยเถอะริวกับเบลตัวไหนก็ได้นะ คือถ้าเกิดได้เวลก็โอเคละเอามารีวิวนะครับ ถ้าได้ไอมานี่ผมคือทำตัว ไอซับไฮเปอร์แม็กซ์นะครับก็ชัดเจนอีกหนึ่งตัวนะว่ามี บั๊กนะครับในร่าง Ultra นะครับแต่ว่าผมเนี่ยคงใช้นะครับบอสจระเข้นะครับกับริมุรุสลับกันไปนะคือธาตุน้ำคงจะใช้แค่ตัวเดียวนะครับ โอ้โหขอเถอะนะนี่เพิ่มโอกาสใช่ไหมเนี่ยนี่อุตส่าห์แบบว่า มาปุ๊บนี่แบบเปิดปั๊บเลยนะครับ ถ้าเปิด900รูบี้ไม่ออกนี่บอกว่าโอ้โห ดูเหมือนจะ เละเทะเลยครับ โอ้ยใจสั่นแล้วเนี่ย อันเนี้ยบนมากครับแดนบอกเอาใบเหลืองไปก่อน โอ้โห600รูบี้ครับเพิ่มโอกาสไม่ติดอะไรมาสักหนึ่งตัวเลยนะ โอ้โหออกไปแบบนี้ก่อนดีไหมเนี่ยอ่ะออกไปเปิดด้วยตั๋วก่อนหนึ่งรอบแล้วกันนะ โอ้เสี่ยงนะเสี่ยงใช้ตั๋วไปหนึ่งรอบนะจริงๆไม่อยากใช้ครับเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องใช้อีกนะตั๋วเนี่ย ตัดมาฮึบ โอ้โห อ่ะจำหน้าจำตา Ranger ตัวนี้เอาไว้นะ อ่ะรอบสุดท้ายครับ300รูบี้นะครับ สงสัยคงต้อง ยกเลิกเยอะๆนะ ไม่มาเลยอ่ะ โอ้ทำไมตัวเกมแบบโคตรใจร้ายเลยครับและไม่ใช่ว่าการันตีได้เวลนะ ร้องเจี๊ยกเลยนะครับ ขอ300รูบี้สุดท้ายโอ้โหนี่สุดท้ายแล้วนะผมไม่เอาแล้วนะครับ ไปรอลุ้นนะครับกิจกรรมคริสต์มาสดีกว่านะครับ คือ Ranger ID อื่นๆมันมีหมดแล้วว่าบราวในชุดน้ำแข็งโอ้โหขอ หมัดเพลิงได้ไหม โอ้สงสัย จะไม่มา เลยอ่ะโอ้โหผมว่า เขาใส่มาหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ <coughs> เริ่มสงสัยแล้วนะ ใส่ Ranger เพิ่มโอกาสมาหรือเปล่าโอ้โห900รูบี้ทำแบบนี้กับผมได้จะเป็นอีกหนึ่งรอบนะครับที่แบบว่า เปิดไป 2,100 รูบี้ไม่ได้อะไรสักตัวหนึ่งเลยนะ รอบนี้นี่ ID หลักนี่แบบหนักมากเลยนะครับ ID หลักยังไม่ได้ตัวไหนสักตัวหนึ่งเลยนะ โอ้โห คือรอบนี้ผมเพลียแล้วนะครับ เพลียมากเลยนะส่วนน้องๆครับที่บอกมาว่าเนี่ยผมเปิดไม่ได้เลยนะรอบนี้เป็นรอบที่หนักมากครับ 2,100 รูบี้ไม่ได้อะไรติดมาทั้งตัวเลยนะครับก็จะไปลุ้นแค่กล่องการันตีส่วนน้องๆที่บอกว่าพี่ ทำไมมันเกลืออย่างนี้เซ็งแล้วนะครับคือผมบอกให้ว่า GM ไทยก็เกลือนะเติมเขาก็เกลือนะครับเขาก็เปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรพิเศษให้เขานะอ่ะซึ่งผมจบแล้วนะครับ รอบนี้นะครับ อ่ะการันตีครับ โอ้โหน้ำตาจะไหลนะ คือเป็นเหมือนจะเป็นรอบแรกเลยนะครับที่แบบเปิดมาขนาดนี้แล้วแบบว่าไม่ได้ Ranger ตัวไหนเลยคือเป็นรอบที่หนักที่สุดแล้วน่าจะเป็นรอบเดียวนะเพราะว่าอย่าง รอบก่อนๆที่เปิดมาเนี่ยคืออย่างน้อยมันต้องติดตัวอะไรมาบ้างนะบางทีติดตัวเก่งแบบอย่างรวดเร็วเลยนะครับซึ่งไอทีนี้เนี่ยโอ้โหมันเกลือแบบ หนักมากแล้วอะ อ่ะตรงนี้ครับ โอ้โหจริงๆเนี่ยผมอยากได้มา2ตัวนะคือเบลเนี่ยอยากเอาไว้ใช้งานจริงๆนะครับ เพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่กับทีมรอบข้างที่แบบว่ามีตัวดีๆสักนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเกียร์ผมก็พอจะมีใส่ให้มันอยู่บ้างนะ ส่วนริวนี่คืออยากได้มารีวิวด้วยครับแล้วก็เป็นตัว damage ธาตุไม้ที่เจ๋งนะอาฉะนั้นออกตัวไหนก็ได้มาเถอะ ริวกับเบลเท่านั้น เบลโอ้โหพระเจ้าทำไมทำร้ายผมขนาดนี้ น่าเกลียดมากเลยครับโอ้โหรอบนี้จะเป็นรอบที่ตามฝังใจเลยครับ danmachi 3นะครับออกเวล จบครับ โอ้โหอันนี้คือผมคาดหวังมากเลยนะครับว่า จะได้นะครับ คือจริงๆเนี่ยผมเนี่ยตั้งใจว่าจะรอเพิ่มโอกาสตัวริวนะครับแล้วก็มาเปิดนะแต่นี้คือคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรเปิดได้เบลมาแล้วก็ไปลุ้นริวนะครับออกเวลเฉยเลยนะ อ่ะได้มาก็เทียบเท่ากับ กบดำอัลตร้า1ตัวนะครับ เป็นอีกหนึ่งรอบนะ ที่เข็ดเลยนะครับ อ่ะไม่เป็นไร เก็บรูบี้เอาไว้นะครับ แล้วก่อนนะ9 10 11 12โอ้อีกนานอ่ะเก็บรูบี้ได้อีก2สัปดาห์นะครับ โอ้โห พูดไม่ออกครับเข้าใจเลยนะผมเข้าใจความรู้สึกเลยนะครับ บางคนนี้ก็เติมแบบนี้นี่แหละอันนี้คือผมเติมแพ็คด้วยนะครับแพ็ค420รูบี้นะครับแล้วก็มาเปิดอันนี้เนี่ย คือผิดหวังแบบสุดๆอ่ะคือมันไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาเลยนะ อ่ะเดี๋ยวต้องสลับนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึง นะครับตัวเวลนะครับผมไม่ปั้น max แน่ๆนะเพราะว่า ID นี้กิริวผมก็มีนะครับคือผมมองว่า Ranger นะครับตัวชนเนี่ย มันควรจะต้องมี skill ที่ดีบ้างนะครับคืออันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีแค่ status ที่ดีนะครับพลังโจมตีไกลเดิมเนี่ยเวล140 480,000นะครับ max นี่900,000ถือว่าสูงนะระดับเท่านี้นะครับของสายพลังนะครับส่วนพลังชีวิตเนี่ย4.3 ล้านนะครับเวล140 max นี่8.2 ล้านถือว่าค่อนข้างจะสูงครับแต่ว่าไปไล่ดู list ได้นะครับ Ranger ตัวพลังชีวิตสูงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเก่งนะ คือมันต้องดูที่ skill ด้วยครับคือ skill หนึ่งเนี่ย skill ที่ดีในอันนี้เนี่ยมีแค่ buff หลบ skill นะครับกว้าง285จุดอ่ะคิดว่าน่าจะ buff หน้าป้อมนะ ส่วนอีก skill หนึ่งเป็น damage นะครับแล้วก็ไม่ทะลุด้วยครับแล้วก็ไม่มีป่วนด้วยมันก็เลยการใช้งานเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับคืออย่างอุลตร้าแมนซีโร่ใช่ไหมตัวชนธาตุไฟเหมือนกันนะครับผมยังบอกเลยว่า แม้ว่ามันจะเป็นตัว damage 2 skill นะครับแต่ผมก็ไม่ได้มองว่ามันเก่งนะ และสุดท้ายก็เป็นแบบนั้นนะครับอุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้มี ใครใช้นะครับเพราะว่าอุลตร้าแมนซีโร่ใช่ไหมใช่นะครับ เนี่ยมี damage 2 skill นะครับนี่คือขนาดมีกระเด็นถอยหลังยกเลิก heal นะครับแต่ว่ามันไม่ทะลุไงอันนี้ก็เป็น damage เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ทะลุครับ นี่ความสามารถนะครับลบล้างค่าป้องกันของธาตุไฟนะครับขนาดอย่างนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยดีเลยนะครับแต่นี่คือ skill ไม่มีอะไรเลยนะ damage skill เดียวไม่มีป่วนไม่มีอะไรนะครับมีดีแค่ตรงนี้ครับต่อต้านพายุฝนซึ่งผมมองว่า โอ้โหถ้าจะเอาแค่นั้นจริงๆนะ ผมว่านะครับปั้นตัวไอ้นี่ดีกว่าโคนี่นักเรียนนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่จริงๆมันก็ชัดเจนอะคือตัวไหนที่มันเป็นแบบไหนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้นอย่างทาโร่ตัวที่ผมเคยมองว่า มันก็น่าจะเก่งนะอันนี้คือเมื่ออ่าน skill นะ ผมบอกแล้ว step มันจะเป็น3ขั้น1คือดู skill ความสามารถเบื้องต้น2คือดู status เต็มครับ3ต้องทดสอบใช้จริงคือตัวนี้เนี่ยพอไปขั้นที่3ทดสอบใช้จริงเนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้แหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นเก่งอะไรมากมายเนี่ย skill แบบดูดีมากนะ คือขนาดตัวนี้ยังแบบยังไม่ผ่านเลยนะครับผมก็เลยมองว่าเวลเนี่ยยังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้ยังดูดีกว่านะเนี่ย buff อมตะนะครับแล้วก็ สร้างกรอบเลือดฮิวเลือดครับยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะคือผมดันได้ตัวแย่ไอ้นี่หลักรอบนี้ก็จะ จบลงแค่นี้ครับไม่มีอะไรเลยคงต้องเล่นด้วย Ranger ตัวเดิมๆอันเนี้ยคือผมอุตส่าห์ตั้งใจนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยทำคลิปทดสอบใช่ป่ะใช้เกมตั้งรับไปตัวเดียวนะครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยนทีมด้วยนะเพื่อที่จะให้แพ้เละๆแบบนี้นะ แล้วให้ตกมาอยู่ในลีกต่ำๆแล้วหวังว่าตัวเกมจะเห็นใจเรานะครับปรากฏว่าเขาไม่เห็นใจเลยว่ะ โอ้โหการันตีนี่ก็แบบว่าส่งตัวเวลมาครับผิดหวังโคตรครับอ่ะก็จบแล้วล่ะเดือนนี้สำหรับ ID หลักก็คงจะเล่นแบบเหงาๆนะอ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูดีกว่านะใช้ Ranger ตัวเดิมๆครับ ก็โหดได้อยู่ คือ เกมเล่นเองเนี่ยผมมี Ranger 1ตำแหน่งนะครับเกมเล่นเองเนี่ยผมมี Ranger 1ตำแหน่งที่มันว่างอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวคงได้เห็นนะครับผมปั้นนะ น่าจะเห็นแน่ๆล่ะ ตัวของแซลลี่หน้าไม้ครับเดี๋ยวผมจะปั้นแซลลี่หน้าไม้ max เลยนะครับ อ่ะคือเนื่องจากว่า Ranger เดือนหน้ามกราคมเนี่ยมันจะเป็นตัว ธาตุปกติ เป็นตัวปกตินะซึ่งผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายว่ามันจะเก่งนะครับ แต่หวังว่าจะให้มีตัวเก่งแล้วกัน โอเคเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าผมจะปั้นตัวแซลลี่หน้าไม้นะครับเนื่องจากว่าแซลลี่หน้าไม้เนี่ยมันมีความสามารถนะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันผมว่าผมปั้น max นะเพราะว่า กบนะครับมีค่อนข้างจะเยอะมากพอนะ เดี๋ยวเช็คกบกันนิดนึงครับ กบม่วงครับผมเก็บไว้ปั้นแสงมืดนะครับซึ่งเดี๋ยว ยังเหลือนะตัวมืดยังไม่ได้โผล่มานะจะโผล่มาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะเก็บไว้ก่อนนะครับกบดำนี้น่าจะปั้นได้ประมาณสัก ชุด2ชุดนะ นี่ผมก็เลยคิดว่าน่าจะปั้นตัว แซลลี่หน้าไม้นะครับคือมันก็ไม่ได้ถึงขั้น เก่งอะไรมากมายนะแต่ก็เก่งในระดับหนึ่ง เพราะว่ามี damage ทะลุ2 skill เลยนะครับ คือ ID ที่ผมเปิดได้เนี่ยผมก็เห็นว่าเฮ้ยมันก็ใช้ดีอยู่เหมือนกันนะรวมกับความสามารถ hyper ครับศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นผมจะได้ combo กับตัวนี้ ชิโนบุนะครับแล้วก็พวก combo ตัดแร่นะครับส่วนเกมตั้งรับ โอ้ตั้งรับจะเอาไปแทนตัวอะไรดีเนี่ย เดี๋ยวเอามูดูยางออก ได้อยู่เพราะว่าทีมผมมี buff อมตะ แล้วนะจากตัวซากุระนะครับแล้วก็บราวโยมินะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น คือไม่กล้าเอาบราวโยมิออกเคยมีช่วงเวลาหนึ่งผมเอาบราวโยมิออกครับมันคือบราวโยมิเนี่ยมันตายง่ายก็จริงแต่ว่ามันมี last attack นะครับคือเมื่อมันตายปุ๊บเนี่ยมันก็ออก skill นะครับนี่ออกอมตะเพิ่มพลังโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ออก stun นะครับขัดขวางฮิวเลือดอะไรประมาณนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันผมอาจจะเอาออก1ตัวนะแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ hyper max ครับมาทดสอบให้ดูกันนะครับว่าจะเป็นไงบ้างคือสิ้นหวังนะปั้นตัวย้อนหลังซะเลยนะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะใครจะเปิดขอให้โชคดีครับขอให้ไม่เกลือแบบขั้นสุดนะเหมือน ID หลักนะครับโอ้โหคือแบบเจ็บปวดมากจริงๆนะเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ